เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ลุงแผนไปเฮ็ดงานอีกแล้วครับ มื้อนี้คิดว่าฝนบ่น่าตกนะมื้อนี้ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วเป็นมืดๆ มาแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดพื้นที่ของพี่น้องฝนตกบ่ตอนนี้ครับ แต่ว่าเบิ่งอากาศแล้วมันเป็นมืดๆ มาไหม เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าลุงแผนน่าสิเก็บแล้วอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนอยู่ดอกมื้อนี้ ลุ้นกับฝนอยู่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่เปียก เปียกขนาดเลย เปียกเทิงกระดาษเทิงคน โอ้ย สุดยอดเลย แต่ว่ามันก็ตกบ่โดนดอก ตกคราวเดียว ตกรินๆ ตกคราวหนึ่งนี่แหละ ตกอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ แต่ว่ามันตกบ่แฮง แต่ว่าก็เฮ็ดให้ลุงแผนเปียกได้คือกัน เมื่อกี้จอดอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่ ลุงแผนเพิ่งได้มาร้านหนึ่ง คืนนี้เก็บบ่หลาย เก็บอยู่ประมาณ 8-9 ล้านนี่แหละนะ ประมาณ 2 ทุ่มแล้ว สิอยู่ข้างๆ ไอ้มอเตอร์เวย์ที่แถวลุงแผนจอดอยู่แถวนี้ เป็นเส้นหลัก เป็นเส้นถนนใหญ่ เป็นหมายเลข 7 รถแล่นไปมาเลยแถวนี้ รถหลายหลายพี่น้อง เป็นถนนเส้นใหญ่เส้นหลักเลยว่าเถอะ เก็บมาเป็นร้านแรก บาดนี้ก็จะไปเก็บแถวๆ อยู่ร้านบึง อยู่แถวๆ บึงต่อ เป็นชีวิตประจำวันของลุงแผนอีกมื้อหนึ่ง มาตอนนี้เป็นร้านที่ 3 ครับพี่น้อง ที่ลุงแผนเก็บอยู่ตอนนี้ เป็นร้านที่ 3 ยังบ่ทันนั่นดอก มันก็ได้เลยมาจักหน่อย เนี่ย เลยกระบะเหมือนมาจักหน่อย 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าละ รถหลาย เพราะว่าแถวนี้เป็นแถวไอ้แหล่งชุมชน แค่แถวไอ้บึงวรกิจ แถวนี้ รถสวนแล่นสวนง่าย รถแล่นแล่นไปแล่นมา เห็นบ่พี่น้อง ซึ่งบรรยากาศยามมื้อแลง การผจญภัยของลุงแผนในการเก็บกระดาษ ต่อสู้กับฝน บ่แน่ใจว่าคืนนี้ฝนสิตกบ่ แต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสหยัง เพราะว่าลุงแผนเก็บบ่หลายร้าน เก็บอยู่ประมาณ 5-6 ร้านนี่แหละ 6-7 ร้านนี่เรื่อง เห็นบ่พี่น้อง คนหลายยามมื้อแลง ช่วงประมาณ 2 ทุ่มกว่า คนกำลังเลิกงาน ครับ แต่เนาะแถวพื้นที่ของพี่น้องช่วงนี้ฝนตกบ่ พายุบัวลอยออกไปแล้วบ่ เคยได้ยินข่าวว่าแถวต่างจังหวัดเฮา บางจังหวัดก็น้ำท่วมเนี่ย บางจังหวัดก็ตกซุมื้อ โดนกันแท้ขาดว่าซั่น